อุณหภูมิเกาหลีในช่วงเช้าช่วงนี้ เก้า องศา สิบ องศาค่ะบ่ใส่ส่งในเสียในบ่ได้แล้วเด้อต้องใส่ส่งแขนยาวเสียแขนยาวละได้
ลงจากบ้าน เพราะอากาศ
เริ่มเย็นจ้อยๆ เด็กเกาหลีก็จะเริ่มอุยุอะยะไปโรงเรียนค่ะเกือบตื่นไม่ทันรถโรงเรียนค่ะ
มื้อนี้เด็ก
ตื่นเกือบแปดโมงครึ่งจ้า เกือบแม่นได้แล่นนำรถแล้วมื้อนี้อย่างดิฉันสามารถจัดการลูกได้ทันรถโรงเรียนพอดีค่ะพุ่นแหละ
แต่แม่ดีเด่น
왔어? 아직. <laughs> 음. 네. เอาสิวางกระเป๋าไว้ไสบัดนี้เอา สิเฮ็ดหยังบัดนี้เอา ถอดกระเป๋าสิเฮ็ดหยัง อย่าขึ้นไปมันขี้เดียดอย่าขึ้นไป หือ อย่าขึ้นไป <laughs> 아니요. 음, 아니요. <laughs>